สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nalita Buttnont สเฟียมีนาว ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำสาขาทูสเฟียเมกาบางนาค่ะ ขออนุญาตนำส่ง live demo ในหัวข้อเรื่องนำเสนอขาย iPhone สิบหก Series พร้อมกับ Promotion ส่วนลดต่างๆ ให้น่าสนใจและน่าจับจองเป็นเจ้าของนะคะ live demo ประจำวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทูสเฟียสวัสดีค่ะ สเฟียมีนาวยินดีให้บริการค่ะ ในวันนี้นะคะ สเฟียมีนาวขออนุญาตมาแนะนำสมาร์ทโฟนใหม่ล่าสุดที่ได้ทำการเปิดตัวและวางจำหน่ายเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นที่สเฟียมีนาวจะมานำเสนอนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก Apple ค่ะ iPhone สิบหก Series ทูสเฟียสาขาเมกาบางนานะคะ ก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายในรอบ Pre-Booking ที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะว่า iPhone สิบหก Series รุ่นนี้มีคุณสมบัติและมีจุดเด่นที่น่าใช้งาน ที่มาพร้อมกับ Promotion ส่วนลดสุดพิเศษจาก ทู ดี แท็ก อย่างไรพร้อมๆกันค่ะ สำหรับ iPhone สิบหก Series มาพร้อมกันให้เลือกถึง สี่ รุ่นค่ะ นั่นก็คือ iPhone สิบหก iPhone สิบหก Plus iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max ค่ะ สเฟียมีนาวขออนุญาตนำเสนอเป็นรุ่นใหญ่รุ่นใหม่เลยนะคะ iPhone สิบหก Pro Max ค่ะ เนื่องจากทูสเฟียสาขาของเราค่ะ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ สำหรับ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ ก็มาพร้อมกับ วัสดุไทเทเนียมค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็แบบ Ceramic Shield Generation ล่าสุดค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นแบบกระจกผิวด้านค่ะ และในส่วนของสีนะคะ มีสีสีให้เลือกอย่างสวยงาม พรีเมียม luxury มากๆเลยนะคะ สีแรกนะคะ สี Titanium Black ค่ะ สี Titanium Natural สี Titanium White ค่ะ และสี Titanium Desert ค่ะ ซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ พิเศษมากๆ ขายดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะ สี Titanium Desert หรือว่าทะเลทรายนั่นเองค่ะ และมาพร้อมกับความจุที่หลากหลายค่ะ เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และมีความจุสูงสุดมากถึง หนึ่ง เทเลไบต์นั่นเองค่ะ ขนาดหน้าจอก็กว้างมากๆเลยนะคะ กว้างมากตั้งแต่ที่ iPhone เคยมีมาเลยละค่ะ มากถึง หกจุดเก้า นิ้วค่ะ เหมาะกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการทำงานบนหน้าจอนะคะ การดูหนัง ดูซีรีส์นะคะ รวมถึงการเล่นเกม คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายจะได้รับอรรถรสอย่างเต็มเปี่ยมแน่นอนค่ะ และในส่วนของชิปประมวลผลนะคะ มาพร้อมกับชิปประมวลผลที่แข็งแกร่งนะคะ ใหม่ล่าสุดเลย เอ สิบแปด Pro Bionic ค่ะ จะได้รับการใช้งานที่ไหลลื่นนะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบายนะคะ แบบไม่สะดุดค่ะ ใช้งานได้ตลอดทั้งวันเครื่องไม่ร้อนนะคะ ที่สำคัญประหยัดพลังงานอีกด้วยละค่ะ และสเฟียมีนาวขออนุญาตนำเสนอปุ่มใหม่นะคะ เป็นโหมดการทำงานปุ่ม Camera Control ค่ะ เป็นการควบคุมในส่วนของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ รวมไปถึงการทำงานด้าน เอ ไอ กราฟิกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าหลากหลายโหมดเพียงในปุ่มเดียวเลยล่ะค่ะ ความคุ้มค่านี้นะคะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ แตะปุ่มนะคะ ด้านล่างขวามือของ iPhone ของ iPhone ที่ใช้งานนะคะ หนึ่งครั้งลงน้ำหนักเบาๆนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดค่ะ เป็นกล้องถ่ายภาพได้ทันใจทันทีค่ะ และหากคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้ชายกดปุ่มค้างนะคะ ลงน้ำหนักเล็กน้อยค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นกล้องถ่ายวิดีโอทันทีนะคะ ก็เก็บภาพโมเมนต์ดีๆค่ะ รวมไปถึงการกดปุ่ม ลงน้ำหนักค้างนะคะ เบาๆ และเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาเป็นการปรับแสงปรับเฉดสีในการถ่ายภาพได้อย่างยืดหยุ่นอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับคุณสมบัตินะคะในการใช้งานก็คุ้มค่ามากๆแล้วนะคะ จะคุ้มค่ามากยิ่งกว่านะคะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายซื้อเครื่องนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆของ True d t a c ค่ะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลือกรับโปรโมชั่นโปรข้ามเวลานะคะ เริ่มต้นเพียงโปรรายเดือนนะคะ ห้าจี Device Package ค่ะ เริ่มที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะคะ ปีหน้านะคะจะได้รับเครื่องใหม่ ศูนย์ บาทค่ะ แบบไม่ต้องชำระเพิ่มเลยนะคะ และหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลือกใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะคะ นอกจากจะได้รับความคุ้มค่าในการใช้งานด้านอินเทอร์เน็ต แล้วก็การโทรแล้วนะคะ ก็ยังจะสามารถได้รับในส่วนของโปรข้ามเวลานะคะ และ ก็จะได้รับในส่วนของ Black Card นะคะ เพื่อเข้าใช้งานที่ True Sphere สุด Exclusive ได้ทุกสาขาเลยละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโชคสองชั้นเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายหากมีคะแนน True Point ก็สามารถนำมาใช้เป็นส่วนลดได้สำหรับการซื้อเครื่องเปล่านะคะ รวมไปถึง การย้ายค่ายด้วยนะคะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ต้องการเข้ามาเป็นครอบครัว True d t a c กับเรานะคะ ก็ยังจะมีโปรโมชั่นในการย้ายค่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นย้ายค่ายนี้นะคะ ก็จะมอบความคุ้มค่ามากๆ เนื่องจากจะสามารถย้ายค่ายเข้ามาเป็นครอบครัว True Black Card ของเราได้อีกด้วยค่ะ และไม่เพียงแค่นั้นนะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายหากมีความประสงค์ที่ต้องการที่จะเทรดเครื่องกับเรานะคะ ก็ยังได้รับส่วนลด top up ต่างๆ เพิ่มมากอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโปรโมชั่นต่างๆ คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมล่ะคะซื้อเครื่องที่ True d t a c นะคะ พร้อมรับโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ True Sphere สาขาเมกาบางนายินดีให้บริการนะคะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย สนใจซื้อ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ หรือว่า iPhone สิบหก Series รุ่นใดๆก็ตามนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่ True Sphere สาขาเมกาบางนาได้เลยค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้ True Sphere สาขาเมกาบางนายินดีให้บริการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ